มาฮอดจอดถึงกันแล้วครับบ้านเจ้าภาพนะครับมีงานอีกแล้วหนังน้อยลุงเคมีงานอีกแล้วครับพี่น้องมาฮอดบ้านเจ้าภาพแล้วครับ เจ้าภาพก็เกตสถานที่ไว้ให้อย่างดีครับแต่ว่าคือจังตาเห็นนี่แหละพี่น้องฝนตกมาน้ำเหลี่ยมว่าแมนทะเลลุงเคก็จะได้ ลงในถนนคือเก่าล่ะพี่น้องที่แคบคือเก่าแต่ว่ามื้อนี้ก็สิจัดเต็มจัดหนักกลางจอสิบสองเมตรให้เจ้าภาพนะครับขอบคุณหลายๆเด้อสำหรับคุณพ่อคุณแม่เจ้าภาพนะครับที่บ่ไหลลืมทิมพงพันพี่น้องเก่านะครับซอยกันจ้างหนังน้อยๆของลุงเคซ้ำได้น้องใหญ่หลวงใหญ่สูงเด้อนางเอ๋ยนางเอ๋ย <laughs> ขอบคุณหลายๆนะครับขอบคุณบรรดาแฟนคลับของบ้านนี่พร้อมนะครับเพราะว่าบ้านนี้นี่มาฉายเทื่อใดเลยพี่น้องเอ้ยแฟนครับ เบิ่งหลายหลายนะครับเต็มหน้าจอกันเลยนะครับพี่น้อง มาฮอดแล้วพนักงานก็กำลังมันกำลังขยันเพราะว่าบ่ค่อยมีงานคือหมู่นะครับเออโดนๆมีเทื่อหนึ่งคนงานก็เริ่ม ก็สิขยันขึ้นไป จ้างนักเลยพี่น้อง เออมื้อนี้กลางจอสิบสองเมตรเลยนะครับเอาใจเจ้าภาพนะครับผู้เพิ่นมัก หนังเพิ่นให้เกียรติเฮานะครับพี่น้อง จอสิบสองเมตรงามๆเอาแบบเต็มจู้ลู่กันเลยนะครับขอบคุณหลายๆอันนี้ก็เป็นแม่ค้านะครับมาจับจองมองขายมองค้าตั้งแต่เว้นนะครับอันนี้ก็เป็นเด็กน้อยนะครับเด็กน้อย อ่ามาเต้นหน้าจอโอ้บ้านนี้เด็กน้อยหลายหลายครับพี่น้องหลายคักหลายแน่ เสียดายบ่ได้เอาสไลเดอร์เอาเด้งดึงมาเนาะพี่น้องเนาะเสียดายครับอืมเด็กน้อยหลายหลายอันนี้อนาคตของหนังกลางแปลงนี่ครับเด็กน้อยรุ่นนี้อันตอนยังน้อยได้เต้นหน้าฮ้านหนังกลางแปลงนี่ใหญ่มากก็สิบ่ลืมนะครับสิจดจำก็สิจ้างต่อไปเป็นเจ้าภาพในอนาคตนะครับ เออนี่ล่ะครับเด็กน้อยซุมนี่ล่ะครับสิจ้างเฮาในอนาคตของหนังกลางแปลงนะครับ บ้านนี้ก็ถือว่าเป็นบ้านที่มักหนังกลางแปลงนะครับมาหอดจอดถึงแล้วลุงเคคำมากก็ฉายเลยครับฉายตัวอย่างเลยพี่น้องมื้อนี้เอาตัวอย่างหนังทั้งอำเภออากาศอำนวยนี่แหละยังพทันเข้าโล่งนะครับที่เขาเร็วๆนี่ก็ฝากสนับสนุนเด้อพี่น้องทั้งอากาศอำนวยเฮานะครับก็ขอกราบขอบพระคุณทางด้านเจ้าภาพและก็มิตรรักแฟนๆภาพยนตร์นะครับที่มานั่งเป็นกำลังแรงใจขอกราบขอบพระคุณพี่น้องทางคลิปทาง เฟซบุ๊ก น้ำเด้อมักก็กดไลค์แชร์น้ำเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณหลายๆสวัสดีครับ